นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันวัน ที่ 17 เดือน 10 นะฮะปี 24 นะครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสเนาะวันออกพรรษา วันพระใหญ่วันนะครับ ก่อนที่จะ ขึ้นไป นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับ ก็ เอาซะหน่อยนะครับ เพราะว่าในแต่ละคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับวิธีการเทรดวิเคราะห์คู่ทองอะไรพวกนี้ครับ ยังไม่ถึงพูด ถึงแก่นแท้ว่า สาเหตุทำไมต้องมาพยายามที่จะ มีหลักสูตร แล้วก็ แนะนำความรู้เกี่ยวกับคนที่อยากทำอาชีพเทรดแต่ยังไม่มีความรู้ครับ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ท่านจะได้ความรู้มากนะครับ พยายามฟังซ้ำๆนะผมก็จะลงพวกนี้ซ้ำๆให้ทุกท่านได้เห็นว่า อาชีพเทรดเนี่ย มันมีกลยุทธ์นะ มันมีวิธีการนะ คุณต้องเข้าใจมันก่อนนะครับ เพราะความเสี่ยงมันสูง โอเค เริ่มกันเลยครับ ผมแบ่งนะครับในเรื่องของหลักสูตรนะครับ หลักสูตรเนาะการเรียนการสอนแบบนำเสนอคนที่เป็นคนใหม่ก็ดีนะครับ คนที่เป็นคนเก่าก็ดี คนที่ไม่เข้าใจในระบบนี้ก็ดีนะครับ ผมแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับ ก็คือในเรื่องของวิธีการเทรด นะครับ ส่วนแรก ส่วนที่2นะครับก็คือในส่วนของ Money Management หรือการบริหารหน้าตักเงินทุนคุณนั่นแหละนะครับ ส่วนที่3ครับสำคัญมากนะครับ หรือสำคัญที่สุดด้วยซ้ำนะครับ ก็คือจิตวิทยาการเทรดหรือ Elliott Wave นะครับ หรือทฤษฎีผลประโยชน์นะครับ ข้อมูลนี้คือข้อมูลการเรียนการสอนไม่มีเจตนาชักชวน หรือระดมทุนใดๆทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวนี้ข่าวออนไลน์นะครับ มันแรงฮะเราต้องป้องกันตัวเราด้วย อันนี้ต้องมีในเรื่องของเกี่ยวกับ เอกสารนะครับเผื่อมันหลุดออกไปในโลกออนไลน์พวกนี้เขามาเล่นงานเราในเรื่องกฎหมายสำคัญครับ ผมซีเรียสเรื่องนี้เอาตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ในเรื่องของ รายละเอียดนะครับ ต้องยอมรับว่าอาชีพนี้คนเสียหายเยอะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมพยายามนะฮะตั้งชื่อในเรื่องของเทรดสีขาวหรือ TradeWhite ไม่ว่าจะเป็นในเพจก็ดี ในYouTube ผมก็ดีนะครับ ผมจะพยายามสอนในสิ่งที่มันถูกต้องเพื่อให้ทุกคนไม่หลงทาง และเข้าใจอาชีพนี้และสามารถทำเป็นอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวและตัวท่านเองได้ในอนาคต นะครับ เอาตรงๆเลยฮะเขาเทรดกันทั่วโลก นะครับ โอเคครับ หลักสูตรการเรียนการสอนครับ ผมแบ่งเป็นสัดส่วนประมาณ 3 สัดส่วนแต่ไม่เท่ากันนะครับ สัดส่วนแรกครับก็คือ 15% สไตล์การเทรดหรือกลยุทธ์การเทรดและเทคนิค นะครับ เราเข้าใจนะครับในเรื่องของการเทรดบางคนเทรดกราฟเปล่านะครับ ในเรื่องของตัว กราฟเปล่าๆเลย price action เลยนะครับ ในเรื่องของเทคนิคต่างๆ กลยุทธ์ต่างๆ indicator ต่างๆ พวกนี้มันก็จะมียิบย่อยหลากหลายนะครับ กลยุทธ์นะครับ แต่การเรียนการสอนตรงนี้ท่านต้องเข้าใจ 100% นะครับ แต่เวลาการใช้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ 100% ในบางช่วง ผมก็เลยตีสัดส่วนออกมาน่าจะประมาณ 15% ในแต่ละครั้งที่เรานำมาใช้ แต่เรารู้ กลไกของมันเทคนิคของมัน เรา ต้องพยายามเรียนรู้และให้เทคนิคตรงนี้ เป็นตัวเองมากที่สุดนะครับ โอเคต่อครับ ก็คืออีกตัวหนึ่งครับ ก็คือการบริหารเงินทุนหรือบริหารความเสี่ยงหรือ MM Money Management ผมนะฮะแบ่งสัดส่วนก็คือประมาณ 30% นะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณมีเงินทุนนะฮะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ คุณต้อง MM Money Management บริหารความเสี่ยงในเงินทุนของท่านก่อนที่จะมา เข้าตลาดนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆมาเล่นเลยเสียหายครับ ผมบอกเลย คนส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะครับ คือหวังอยากจะรวยแบบเร็วๆอะฮะมันไม่มีอะไรรวยเร็วหรอกครับ ในชีวิตนี้นะฮะผมพิสูจน์มาแล้ว นะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือ 55% นะครับ ในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดเนาะการควบคุมอารมณ์พวกนี้ อันนี้สำคัญมาก มาดูในเรื่องของ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเนาะชัดเจนนะฮะ สไตล์การเทรดหรือกลยุทธ์การเทรด และเทคนิคนะฮะแบ่งออกชัดเจนครับ ที่สำคัญกว่านั้นคือข้อมูลนี้คือการเรียนการสอนไม่มีเจตนาชักชวนหรือระดมทุนใดๆทั้งสิ้นครับ อันนี้คือเจตนาตรงๆก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจก่อนที่จะเข้ามา ในระบบเทรดแม้ว่าคุณจะเทรดโบรกไหนเราไม่รู้ฮะแต่ข้อมูลพวกนี้คุณต้องมีไม่มีไม่ได้ นะครับสไตล์การเทรดนะครับ ต้องเป็นสไตล์ที่เข้าใจง่ายและปฏิบัติตามได้ คือต้องเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับอย่าไปฝืนฝืนไม่ได้ครับในเรื่องของการเทรด เสียหายทันทีเลยนะครับ โอเคครับ บริหารเงินทุนนะฮะบริหารเงินทุนยังไงล่ะ เอาเงินทุนคุณตั้งครับแล้วก็บริหารความเสี่ยงออกมาว่าเงินทุนเนี้ย คุณนะครับเสียหายได้เท่าไหร่ คือการเสียหายนะครับของเงินทุน ให้เป็น นะครับย้ำนะครับ ให้เป็นแผนการเทรด ส่วนหนึ่ง การเสียหายนะครับให้เป็นแผนการเทรดส่วนหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเขาพูดสังเกตไหมเขาจะมีTP เนาะก็คือการเก็บกำไร SL ก็คือการตัด stop loss หรือตัดขาดทุนนะครับคือเราต้อง เวลาเราเสีย เขาเรียกอะไรนะผิดทางเราผิดทางเนาะเราเทรดผิดทาง โจทย์ของเราคือเราต้องยอมตัดในบางช่วงเพื่อจะเหลือในบางส่วนไว้เพื่อสู้ต่อในระบบนี้ ระบบนี้เป็นอย่างนี้จริงๆครับ เราดูฮะก็คือ 55% ครับจิตวิทยาการเทรดการควบคุมอารมณ์ และความโลภสำคัญมาก นะครับ เพราะว่าการเทรดครับ เราอยู่ในตลาดคนทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรานะฮะไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรา เราสู้กับคนทั่วโลก ตลาดในเปิด 24 ชั่วโมงครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับตั้งแต่ออสเตรเลียญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์ยุโรปนะฮะออสเตรเลียเปิดประมาณตี 5เปิดตี 5แล้วก็ไปปิดประมาณ 13 นาฬิกาญี่ปุ่นเปิดต่อครับญี่ปุ่นเนี่ยเปิดตั้งแต่ซ้อนกันมาเลย 6 โมงถึง 14 สวิตเซอร์แลนด์ 13 ถึง 21 ยุโรปนะฮะ 14 ถึง 23 ลอนดอน 15 ถึง 23 อเมริกาแคนาดา 15 ถึงตี 3นะฮะเบรกไปประมาณตี 4 ตี 5 ตี 5เปิดแล้วหยุดแค่ 2 ชั่วโมงเอง นะครับเห็นไหมฮะว่าเราสามารถที่จะทำกำไรได้ตลอดเวลานะครับมันมีตลาดวนเวียนเราไม่ต้องรีบครับ นะฮะโอเคฮะ ต่อนะครับเดี๋ยวเวลาจะหมดเพราะผมทำเวลากับคลิปนะฮะ เดี๋ยวมันคนฟังเขาจะเบื่อนะครับก็คือ เส้นทางการเทรดครับเทรดหุ้นก็ดีนะฮะไม่ว่าจะเทรดแบบเป็นมืออาชีพเลยนะครับทุกคนสามารถขออนุญาตอ่านนะครับทุกคนสามารถเทรดหุ้นสร้างกำไรตลาดได้มีองค์ประกอบ3อย่างที่ผมพูดมาเนาะวิธีการเทรดการบริหารหน้าตักและจิตวิทยาครับเชื่อว่าทุกคนนะฮะ เข้ามาในโลกแห่งการเทรด ทุกประเภทครับ ก็เพราะเหตุผลเดียวก็คือมันนี่ครับเงินฮะ อย่างผมพูดวันนี้ฮะ ผมเรียนรู้ อาชีพนี้ ก็ผมอยากได้เงินนะฮะพูดตรงๆเลยนะฮะอยากได้ตังค์นะครับ อยากได้ตังค์นะตามสถิตินะครับเรามาดูว่าเอ้าสถิติเนี่ย10 คนครับเข้ามาในตลาด8คนแพ้1เท่าทุน1อ้าวแพ้8นะเท่าทุน1และอีก1คนเท่านั้นที่ทำกำไรได้ อ้าวแล้วถามตัวเราเราจะไปอยู่กลุ่มไหนล่ะ8คนหรืออีก2คนที่เหลือ เรื่องนี้เราต้องคิดนะครับเรื่องนี้เราต้องคิดนะฮะนี่คือค่าเฉลี่ยของมันนะครับคนทั่วโลกนะครับ เขาออกเป็นค่าเฉลี่ยแบบนี้จริงๆกับอาชีพนี้นะ ฮะ ที่มีเพียงไม่กี่คนนะครับมีกำไรก็เพราะว่าการเทรดหุ้นเป็นสถิติต้องใช้เวลาวงเล็บครับการฝึกฝน อาชีพนี้ครับ เขามี demo ให้ฝึกแต่ไม่ยอมฝึก เทรดเงินจริงเลยครับเสียหายเป็นไงครับ หาทุนใหม่ไหมครับนี่คือเหตุผลครับเขามีตลาดให้ฝึกฝึกไปก่อนครับมันเป็นตลาดเดียวกันแต่มันแค่เป็นเงิน จำลองให้เราฝึกในตลาดความเป็นจริงเหมือนเราหัดรถนะฮะเหมือนเราฝึก สอบใบขับขี่อะ ก่อนจะได้ไปขับขี่เราก็ต้องฝึกก่อนใช่ไหมล่ะฮะต้องไปสอบก่อนนะเหมือนกันครับแต่อันนี้สอบนานหน่อยเนาะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บจะทำกำไรปั๊บต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้อง อาศัยประสบการณ์มันก็มีเหมือนทุกอาชีพก็ต้องมีความชำนาญถึงประสบการณ์ ถึงจะประสบความสำเร็จใน trader นะครับ จะได้ซึ่งความชำนาญในการเทรด trader ต้องมีองค์ประกอบ3อย่างผมที่ผมกล่าวมานะครับ ต้องมีครับไม่มีไม่ได้ ขาดไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคครับ นี่คือในส่วนของ นี่เนาะ เส้นทางการเทรดเนาะ อันแรกครับเรามาขยายความกันนิดหนึ่งนะครับ คือวิธีการเทรดเนี่ย หรือกลยุทธ์เครื่องมือต่างๆ เราใช้ประกอบกับการซื้อ sell ขาย buy ซื้อโดยในโลกแห่งการเทรดมี วิธีการเทรดที่หลากหลาย นะครับ หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสายทั้งสายพื้นฐาน นะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับ สายเทคนิคนะครับ พวก technical สาย VI การลงทุนสายดูราคาพวกนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของวิธีการเทรดที่แตกต่างกันออกไป ต้องยอมรับนะครับวิธีการเทรดมันเยอะนะฮะมันเยอะบางคนก็เทรดสั้นเทรดยาวนะครับ บางคนก็ day trade ก็มีนะฮะเดือนเทรดก็มีปีเทรดก็มี นะฮะอันนี้ในสิ่งที่ผมพูดนะ ปีเทรดคือพวกธนาคารรายใหญ่เขาเทรดกันเป็นปีฮะเขาไม่ได้เทรด day trade เหมือนเรานะฮะ ไม่ผิดไม่ถูกครับในการเลือกใช้วิธีการเทรดนะฮะเพราะว่า ในส่วนของวิธีการเทรดครับสามารถทำกำไรได้ทั้งสิ้นนะครับหากศึกษาและเข้าใจ นะครับ มันอย่างแท้จริงนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ วิธีการนั้นต้องเหมาะสมและถูกจริตกับตัวเรามากที่สุด ผมพูดประจำนะเรื่องนี้ อย่างผมไปถ่ายทอดให้เขาจะเทรดแบบผมได้ไหม ผมจะเทรดประมาณ time frame 15-30 เนาะบางคนเล่นเลย5นาที1นาที ซึ่งผมมองว่ามันไม่เหมาะกับผม ผมก็ไม่เทรดนะครับ เนื่องด้วยตัวผมนะครับเป็นนักเทรดแบบสายกราฟครับตัวผมเองนะอันนี้ความรู้สึกแล้วนะครับ ใช้การดูกราฟในการเทรดจึงขอเน้น ไปที่หลักพวก Technical Analysis มากกว่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นดัชนี forex ทองคำน้ำมันบิตคอยหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่สามารถดูข้อมูลเป็นกราฟได้สามารถใช้หลักการนี้ได้ทั้งหมดครับ ข้อมูลนี้คือสื่อการเรียนการสอนไม่มีเจตนาชักชวนอะไรทั้งสิ้นครับ เร็วหน่อยเนาะเหมือนโฆษณาไอ้อะไรนะ โฆษณาไอเอ็มร้อยเนาะนะครับห้ามดื่มเกินไป2ขวดประมาณนี้ครับ โอเคครับต่อนะครับ ตัวที่เป็นอีกข้อหนึ่งครับคือ Money Management การบริหารหน้าตักนะครับ เครื่องมือนะ เครื่องมือที่ trader ใช้หาเงินนะครับ ก็คือเงินทุน คุณจะมีเทคนิคมากขนาดไหน จะมีวิธีการเทรดมากขนาดไหนคุณไม่มีเงินทุนคุณจบครับ นี่คือเหตุนะฮะ มันจะมีเหตุและผลจะตามมาครับ ซึ่งหาก trader ขาดเครื่องมือดังกล่าวไม่สามารถสร้างกำไรในตลาดได้ เหมือนกับนักกอล์ฟที่ต้องใช้ไม้กอล์ฟในการตีนะฮะหากไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าวก็ไม่สามารถแข่งขันได้ โดยการเทรดก็เช่นกันครับ เงินทุน เป็นอุปกรณ์ของ trader หากปราศจากเงินทุน trader ก็ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าเทรดเช่นกันนะครับดังนั้นหัวใจสำคัญ ก็คือการรักษาเงินทุน ผมจะพูดเรื่องนี้ประจำนะฮะทุกครั้งที่มีคลิปที่ผมพูดในเรื่องของเกี่ยวกับระบบการเทรด ผมจะบอกเลยครับว่าคุณต้องรักษาทุนคุณก่อนแล้วกำไรจะตามมา ถ้ารักษาทุนไม่ได้ อย่าหวังครับกำไรมันจะเกิดมันไม่มีผลนะมันต้องมีเหตุก่อนนะครับเพื่อให้เราสามารถอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งโดยการรักษาเงินทุนโดย ได้ ทำได้โดยใช้หลักของ Money Management การบริหารหน้าตักเห็นไหมฮะสำคัญไหม ดังนั้นถ้าพูดถึงหลัก Money Management ให้เข้าใจง่ายที่สุดคือทำยังไงก็ได้ ไม่ให้พอร์ตคุณแตกแค่นั้นเอง นะฮะ ถ้าพอร์ตคุณไม่แตกคุณมีโอกาสที่จะทำกำไรได้เรื่อยก่อนที่ผมกล่าวมาก็คือตลาดเปิดกี่วันครับจันทร์ถึงศุกร์24 ชั่วโมงครับหยุดแค่2 ชั่วโมงแค่นั้นเอง นะครับโอเค ถึงไหนแล้วนี่ ตัวนี้เนาะMoney Management Mindset นะเห็นไหม ที่สำคัญนะครับมันสำคัญมากนะตรง mindset เนี่ยนะครับ mindset หรือจิตวิทยานะครับ เราเทรดกับรายใหญ่นะครับเขาเรียกว่าทฤษฎีผลประโยชน์ของคนหมู่มาก นะครับ trader มืออาชีพให้ความสำคัญกับการ เทรดมาจาก 15% วิธีการเทรด 30 การบริหารหน้าตัก 55% จิตวิทยาการเทรดในช่วง 1-3 ปีแรก ส่วนตัวผมเข้าใจมา ส่วนตัวผมนะเข้ามาในตลาดก็ไม่ค่อยเชื่อคำนี้เท่าไหร่นะอันนี้ส่วนตัวผมนะ แต่พอเริ่มเก็บประสบการณ์จนไปสู่จุดที่สามารถสร้างกำไรและเทรดได้ คงที่แล้วนะก็พบว่าจิตวิทยาการเทรดนั้นสำคัญอย่างมาก สังเกตไหมครับเวลามันบวกเราทนไม่ค่อยได้หรอกเวลามันแดงเนี่ยทนได้จังเป็นพันสองพัน เวลาบวกไม่2 เหรียญ3 เหรียญไม่เก็บแหละนะฮะ ยังไม่ถึง TP แล้วกูเอาละกูเก็บก่อนนะฮะนี่คือเหตุผลของมัน นะครับเราทำไมไม่เอาใจเราไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งว่าเอ้ยถ้ามันเขียวกูรอแบบแดงได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ อันนี้คือในส่วนของส่วนตัวเนาะใส่ action นิดนึงนะฮะเพื่อให้ทุกท่านไม่ง่วงเนาะมันก็ใช้เวลาประมาณ14 นาทีคนฟังเดี๋ยวจะง่วง โอเคนะครับ สำคัญมากนะครับทั้งในเรื่องควบคุมอารมณ์ในการเทรดให้เราตื่นตระหนกในการขึ้น ลงของราคาเมื่อใดก็ตามที่เรามีออเดอร์ ใครเป็นเหมือนคำพูดที่ผมพูดบ้าง มีสถานการณ์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะครับมีสถานะฝั่งใดมันจะขึ้นหรือมันจะลงวะอะไรประมาณเนี้ยฮะ อย่างวันนี้ผมก็ดูเขาไลฟ์สดเนาะ นะฮะเราดูเราไลฟ์สดเนี่ยถามว่าเรา Money Management เราก็ดูเราไม่ได้ไปซีเรียสนะครับเพราะเราก่อนที่จะเข้าเรา MM ไว้เรียบร้อยแล้ว Money Management เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใจเรามักจะเกิดการผูกติดเกิดขึ้นใครเป็นบ้างยกมือครับ มีความโลภความกลัวหรือคิดไปต่างๆนาต่างจากช่วงที่ไม่มีสถานะใดๆใจ เรา กลับไม่รู้สึกเลยหรือรู้สึกก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น คือเราไม่ได้ออกออเดอร์นะฮะเรานั่งดูก่อนอะไรที่มันเหมาะสมมันควรที่จะเข้าในจุดที่มันควรที่จะเข้าเราถึงเข้านะครับ อย่าไปใช้คำว่ากูว่าแล้วนะฮะ เสียหายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ ฮะโอเคนะครับ ซึ่งเวลานักเทรดไม่สามารถควบคุมอารมณ์ในการเทรดนักเทรดมักจะเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้งเพราะการตัดสินใจนั้นเกิดจากอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล ข้อมูลนี้คือการสื่อการเรียนการสอนไม่มีเจตนาชักชวนหรือลงทุนใดๆทั้งสิ้นครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง ครับ และ mindset ครับ จิตวิทยาครับคือหัวใจของมันก็คือ ผมใช้ตัวนี้นะครับประมาณ 55% นะครับส่วนหนึ่งที่สำคัญของ อาชีพ trader คือวินัยเป็นสิ่งสำคัญที่ trader ต้องมีไม่มีไม่ได้ วงเล็บมากด้วย ทั้งวินัยในการเทรด ทั้งวินัยในตลาดโทษทีครับและวินัยนอกตลาด ในตลาดนอกตลาดนะครับมีนะครับวินัยในตลาดนะฮะเราต้องทำแผนการเทรดของเราที่วางไว้ไม่เล่นนอกแผน เล่นนอกแผนโดนลากครับ stop loss ควรตัดไม่ตัด โดนหมดครับมีปัญหาเรื่องพอร์ตแน่นะฮะ ถึงจุด cut ก็ต้อง cut ครับถึงจุดขายก็ต้องขายเพื่อให้เส้นทางการเทรดของเราเป็นไปอย่างมีหลักการวงเล็บไม่มั่วย้ำ ไม่มั่วนะครับเพราะการเทรดไม่ใช่การพนันย้ำอีกรอบนึงครับเพราะการเทรดไม่ใช่การพนัน วินัยนอกตลาดการหาความรู้เพิ่มเติมการทำการบ้าน ในการเทรดการจดบันทึกการดูแลสุขภาพและอื่นมากมายซึ่งเป็นองค์ประกอบ ที่ trader ที่ดีควรมีเช่นกัน ข้อมูลนี้คือสื่อการเรียนการสอนไม่มีเจตนาหรือชักชวนระดมทุนใดๆทั้งสิ้น นี่คือหัวใจหลักของการเทรดครับอย่างที่ผมเล่ามาทั้งหมดถ้าใครทำได้ผมบอกเลยว่าคุณ success แน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับประมาณเราอยู่ผมกล่าวไว้ประมาณ20นาทีเนาะตอนนี้18นาทีนะครับก็เอาสักประมาณ19นาทีเนาะเลขสวยนะฮะ เห็นไหมฮะหัวข้อที่ผมพยายามที่จะพูดเนี่ยฮะมันเป็นหัวข้อที่ เป็นของจริง แต่คนทำไม่ได้ เพราะทุกคนเข้ามานะฮะหวังที่จะรวย เร็วๆ1ขาดความอดทน2ขาดวินัย 3ที่สำคัญครับไม่ตระหนักรู้ ไม่ตระหนักรู้ว่าเราทำอะไรไม่ตระหนักรู้ว่าเราควรทำอะไร นะครับ คืออย่าลืมนะครับเงินทุนของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบาทหนึ่ง2 บาท3 บาทนั่นคือเงิน เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของเราที่เราหาเพื่อจะลงทุนให้มันเกิดดอกออกผล เราต้องรักษามันครับ ผมมองว่าแบบนี้นะผมสรุปให้ ก่อนที่จะ20 นาทีเนี่ยนะครับ ผมเคยทำธุรกิจมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเปิดบริษัท ซื้อรถตู้มาขับวิ่งวินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บขยะขาย นะครับทำงานบริษัทนะครับ เปิดร้านขายกับข้าว นะฮะ หมด เขาเรียกอะไรนะขายหมูก็ขายขายเนื้อก็ขาย ลงทุนทุกอย่างครับลงทุนทุกอย่าง นะครับลงทุนทั้งแรงลงทุนทั้งเวลาปีไหนนะผมขายของผมจำไม่ได้ ผมเข้าโรงพยาบาล3 รอบนะฮะไม่ค่อยได้กินข้าวแล้วเกิดกรดไหลย้อนอย่างรุนแรง ฉีดยาปฏิชีวนะไป3 รอบนะฮะ <coughs> นะครับดีนะมีในเรื่องของประกันสุขภาพนะครับก็จ่ายหนักเหมือนกันถ้าไม่มีประกันสุขภาพนะครับ <coughs> นี่คือเหตุผลของ <coughs> โทษครับ นี่คือเหตุผลในเรื่องของเกี่ยวกับ การลงทุนเนาะหนึ่งอันนี้เราลงทุนกับตัวเอง <coughs> ลงทุนความรู้ นะครับ เพื่อ ให้เป็นอาชีพหล่อเลี้ยงเรา ตลาดนี้มันไม่หายไปไหนครับส่วนมากคนหายไปจากมันก่อน มันอยู่มาถ้านับปีนี้นะครับ143 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดในตัวเลขนะครับ143หรือ44เนี่ยในเรื่องของการเทรดมันมีมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมี นะครับแต่บ้านเราเนี่ย เขาคนที่ฉลาดกว่าเนาะเอาไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วทำให้สิ่งพวกนี้เสียหายจริงๆเขาเทรดนะครับ มันแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลานะครับเรื่องเทรดเนี่ยการเดินทางพวกมันมีขึ้นมีลงสังเกตนะฮะ ทำไมเขาถึงมี GDP ในแต่ละประเทศทำไมเขาถึงมีเงินแข็งค่าอ่อนค่าสังเกตดีๆครับเดี๋ยวเรื่องพวกนี้ผมจะมาพูดให้ฟังในระบบเทรดนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไล่ยาวมาประมาณ20 นาทีแล้วเดี๋ยวคนจะเบื่อนะฮะ ก็ วันนี้วัน ออกพรรษาเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญในเรื่องของ วัตถุเจริญในเรื่องของโภคทรัพย์เจริญในเรื่องของสติปัญญา เจริญในเรื่องของ คนงามความดีนะครับ ในเรื่องของ โภคทรัพย์ภายในโภคทรัพย์ภายนอกนะครับ ขอให้ทุกท่าน เทรดอย่างระมัดระวังนะครับเข้ามาในอาชีพนี้แล้วขอให้รักษาตัวเองให้อยู่ได้นานๆทำกำไรให้เป็นกอบเป็นกำ เต็มกระเป๋า ร่ำรวยทุกๆท่านครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปถัดๆไปก็สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ